พาไปทดลองทำคาร์บอนด้วยยีสต์นะครับขั้นแรกก็เตรียมขวดน้ำอัดลมมา2ขวดนะครับ แล้วก็ จะใช้สายยาง ออกซิเจนนะครับ นี่นะครับ ส่วนเส้นนี้ผมจะเจาะรูนี่นะครับ เจาะรูฝั่งนี้ผมจะใช้ใส่ในขวดยีสต์นะครับ แล้วก็สายยางจะ สั้นนะครับ แล้วก็จะ ปล่อยยาวมาออกมานี่นะครับนี่ แล้วก็สายนี้ผมจะทำเป็นสายสั้นนะครับ ขั้นแรกเลยเราก็จะใส่น้ำตาลทราย จะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ 25% น้ำตาลผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็กะกะเอาได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเติมน้ำดื่ม ผมจะใช้เป็นน้ำดื่มนะครับ เติมลงไป แล้วก็ทำการเขย่า ละลายน้ำตาลนะครับ ระหว่างรอน้ำตาลเราก็ มาเติมน้ำเกลือครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเติมเกลือครับ แล้วก็มาเติมเกลือครับ เราจะใช้เกลืออะไรก็ได้นะครับ โอเค ก็ปริมาณก็ผมใช้วิธีการกะกะเอานะครับ ก็เขย่า เข้ากัน เรียบร้อยเราก็ มาทำการเติมพระเอกของเราเลยครับ นั่นก็คือยีสต์ เติมพระเอกกันลงไป ผมก็จะใช้วิธีการกะเอาเช่นกัน คือเราทำสไตล์ง่ายๆบ้านๆนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ทำการเขย่าเลยให้เข้ากัน เรียบร้อย ทีนี้เราก็ประกอบฝาได้เลยครับ ก็ปิดฝาให้แน่น พยายามอย่าให้อากาศรั่วเด็ดขาดเลยนะครับ ก็มาวัดกัน ประมาณนี้พอ ผมก็จะใช้ดินน้ำมันอุดรูรั่วนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้รั่ว นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็ รอให้ยีสต์เขากินน้ำตาลนะครับ แล้วเขาก็จะ ระหว่างกระบวนการยีสต์กินน้ำตาลเขาก็จะสร้างเป็นคาร์บอนออกมานะครับ ก๊าซคาร์บอนก็จะไหลออกมาตามท่อนี้นะครับ แล้วก็จะลงไปผ่านน้ำ หนึ่งแล้วก็จะลงไปผ่านน้ำนะครับ ผ่านน้ำเสร็จเขาก็จะ ย้อนขึ้นมา มาออกทางสายนี้นะครับ แล้วก็ ก๊าซคาร์บอนก็จะออกมาทาง สายนี้นะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรออัปเดตนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พาไปวางในโรงเรือนของเราได้เลย มุมไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะเลือกมุมที่อยู่ หน้าพัดลมก็จะให้อากาศออก ก็จะให้พัดลมช่วย วนเวียนอากาศให้นะครับ
เราก็จะเห็นฟองอากาศผุดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือก๊าซคาร์บอนนั่นเองครับ